นี่ค่ะทุกคนก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เป็นตัวที่ทานแล้วว้าวมาก คือไม่เคยเห็นวิตามินในประเทศไทยตัวไหนที่มีตราซัมซุงการันตี
นาแนนลองทานมาแล้ว1อาทิตย์นะทุกคนคือผิวลื่นมากตัวนี้เนี่ยมีคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนที่มีอนุพันธ์ที่เล็กที่สุดนะคะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง55เท่าเลยนะคะน้องโซมิน
ใช่ กินไปแล้วเนี่ยจะหมดแล้วนะคะ เราสองคนเนี่ยกินคอลลาเจนอยู่แล้ว อายุเยอะแล้วใช่ไหมคอลลาเจนมันเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แล้วคอลลาเจนมันส่งผลต่ออะไรบ้าง
เรื่องกระดูกเรื่องกับผิวเรื่องความลื่นเรื่องผมเรื่องเล็บ
ทุกอย่างคือมันต้องการคอลลาเจนทั้งหมด
น้องโซมินตัวนี้นะคะก็จะใส่เป็นคอลลาเจนที่เรียกว่า dipeptide นั่นเองก็คือกินปุ๊บดูดซึมไปใช้งานได้เลยก็คือกินปุ๊บเนี่ยตอนท้องว่างนะแบบนี้นะ
ใช่ มันดูดซึมไวดูดซึม 100% ไม่เหมือนกับเรากินพวกแบบเปปไทด์อะไรเงี้ยโมเลกุลมันใหญ่มันดูดบ้างไม่ดูดบ้างใช่ไหมไหนๆจะกินคอลลาเจนแล้วจะช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของผิวความชุ่มชื้นอย่างเดียวเนี่ยน้อยไปนิดนึงสำหรับเราสองคน
ตัวนี้นะคะยังมีสารสกัดที่เรียกว่าเด็ดๆนะรวมแล้ว11ชนิดเลยด้วยกัน
คือมันใส่เยอะมากจริงๆซึ่งเขามาเต็มเลยมีทั้ง
ไลโคพีน tomato goji berry นะคะ โคเอนไซม์ Q10 L-lysine L-glutamine sea buckthorn รวมถึงสารที่ช่วยในเรื่องของลำไส้ทำให้ลำไส้สะอาดปราศจากสิ่งตกค้างนั่นคืออินูลินด้วย
11 ชนิดของเขาเขาคัดมาอย่างดีเลยจริงๆอะ
เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นโครงข่ายจะสามารถส่งผลให้คอลลาเจนทำงานได้ดีมากขึ้นรวมถึงไปช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้เราสองคนนะหรือคนที่กินทุกคนเนี่ยมีผิวที่ดีแล้วยังห่างไกลจากโรคด้วยนะคะ
แนะนำเลยนะใครที่อยากเห็นผลไวๆกินแบบนี้นะ2 เช้า 2 ก่อนนอนตอนท้องว่างเห็นผลไวมากล่าสุดลองทดลองนี่เว้ยไม่ทาครีม1 สัปดาห์กินอย่างเดียวเธอปกติอะก้นฉันอะมันจะสากๆถ้าไม่ทาครีมแล้วถ้าเกิดว่าครีมไม่เข้มข้นพอก็ยังสากเว้ยเอาไม่อยู่แต่ปรากฏว่ากินตัวเนี้ยลองไม่ทาครีมแกก้นลื่นดุจทาครีมหนาๆมา
นั่น ก็งงมากแม่ว่าแบบครีมคือสิ่งที่ทาจากข้างนอกมันก็ช่วยได้ไม่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีจากภายใน
รู้สึกว่าแบบประทับใจน้องเขามากนี่คือถึงก็ต้องพิมพ์ไปถามราคาพิเศษพี่คะลดให้หนูหน่อยหนูอยากให้ครอบครัวทานทั้งหมด
ทุกคนนะคะควรจะได้ทานไม่ใช่แค่นาแนนนะก็เป็นอะไรที่นาแนนอยากแนะนำมากจริงๆนะคะถ้าของไม่ดีจริงนี่คือไม่รีวิวจริงๆอยากสวยแล้วก็สุขภาพดีนะคะแนะนำเลยน้องน่ารักมาก
วันนี้นะคะนาแนนลาไปก่อนนะคะ
มี product อะไรดีๆนะคะนาแนนจะมารีวิวแน่นอนนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย